ก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมปิดนี่แป๊บนึง มอนิเตอร์ ก็วันนี้ <coughs> หลังจากหลบ spoil มาหลายวันนะครับ ประมาณวันสองวันเลย เพราะว่าโอ้โหหลายคนก็ทำ reaction กันออกมาทำพูดคุยตีความกันออกมาตึมเลย ผมพยายามจะหลบทุกเพจทุกอัน โอ้โหจนเพื่อนผมเองเพจผมเองเพื่อนก็ดูไปแล้ว เหลือแต่ผมคนเดียวที่พยายามหลบแล้วไม่อ่านไม่ดู ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า มันบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก่อนหน้านี้เราทำโปรเจกต์เป็น เอ่อจะทำโปรเจกต์เป็นเอ่อพูดคุยหนังเรื่องโจ๊กเกอร์นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ดูเลยแล้วผมก็ไปดูมา แล้วเราก็ประทับใจในหนังนะ แล้วทีนี้ Batman ตัวอย่าง Batman ออกมาพอดี ซึ่ง ผมก็อยากรู้ว่าอันนี้มันจะมีความเชื่อมโยงกันกับโจ๊กเกอร์หรือเปล่า ซึ่งผมยังไม่ได้ฟัง spoil ไม่ได้ติดตามข่าวเลยเลยสักอย่างนะ ก็เลยอยากจะมา react ดูว่ามันเป็นยังไงกับ Batman ตัวอย่างนี้นะ ว่ามัน น่าสนใจไหมมีความเกี่ยวข้องไหม แล้วก็เดี๋ยวแถมอีกตัวอย่างนึงคือเป็น Wonder Woman นะ ก็ดูปกแล้วล่ะ มันสีฉูดฉาดดี ปกติผมไม่ใช่แฟนคลับ Marvel สักเอ้ย ดี ซี สักเท่าไหร่ ปกติจะติดตามภาพยนตร์แต่ของ Marvel นะ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับ ว่าผมคิดว่าหลายคนดูแล้วแหละ แต่ว่า มันอาจอยากจะดูอีกสักรอบก็ได้ครับ
Let's play a game, just me and you. Any of this mean anything to you?
ตัวโกงตัวไหนวะที่มันเกี่ยวกับ หรือผมก็ไม่ค่อยได้ ติดตาม
You're becoming quite a celebrity.
รู้แต่ตัวดังๆอะนะ อันนี้เป็นตัวโกงเป็นตัวอะไรวะ หรือว่าตัวใหม่
Why is he writing to you?
If you are justice, please do not lie.
อืม
What is the price for your blind
อันนี้เขาเล่าใหม่หมดเลยปะเนี่ย
eye?
The hell are you supposed to be?
อืม อืม
I'm vengeance.
Whoa! This guy's crazy!
จะมันปะวะ มันออกดิบๆอ่ะ
You're part of this too.
หรือเป็นว่าผมไม่ใช่ แฟนคลับเขาสักเท่าไหร่วะ
How am I part of it? You'll see.
สู้ใครอ่ะ ริดเลอร์เหรอ คือผมไม่ค่อยรู้ โอ้โห แต่ว่าไม่มีโจ๊กเกอร์เลยวะ <laughs> ผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็นะครับ อาจจะเป็นเพราะผมไม่ใช่แฟนคลับ Batman อยู่ด้วยก็ได้นะครับ แต่ที่ผมดูของโนแลนก็สนุกดีนะ แต่ว่าอันนี้ตัวอย่างผมยังไม่ค่อย ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อ่ะ คือมันอาจจะดูแบบ อาจจะต้องตัวอย่างมัน แต่ว่าอาจจะต้องไปดูในหนังอ่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีความลุ้นระทึกหรือมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เพราะในตัวอย่างนี้มันก็ยังเหมือนกับยังกักกักอะไรอยู่เยอะเลยนะครับ แต่สำหรับผมตัวอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ว้าวสักเท่าไหร่นะ แล้วไป ไปดู Wonder Woman ดีกว่าครับ น่าจะว้าวกว่านะ ผมเดาเอานะ เพราะมันดูแบบสีสันสดใสอ่ะ ไป
This world is not yet ready for all that you will do. Your time will come, Diana. And everything will be different.
โอ้โห อืม อันนี้แม่งเหมือนแบบ
Citizens of the world.
เฮ้ย Batman หมดทุนวะทำไมอันนี้มันดูเหมือน
I'm here to change your life.
ลงทุนกว่าวะ แต่
Anything you want.
เข้าใจว่ามันธีมหนังคนละคนละแบบ
Anything you dream of, you can have it. You look like you saw a ghost.
เหมือนทะลุย้อนเวลากลับมาหรือเปล่า
Diana, lucky you. It's like not one day has passed.
I don't want to be like anyone. I want to be an apex predator.
You've always had everything, while people like me have had nothing.
มันคล้ายๆกับแบบกับตอนกัปตันอเมริกาแบบย้อนกลับไปเจอ แฟนหรือเปล่าวะ
Well, now it's my turn. Get used to it.
I've never been one for rules. The answer is always more.
The way I fly, they will never find us.
I forgot to tell you.
What?
Radar.
Will they, will they shoot at us?
เฮ้ย
Barbara, what did you do?
เหมือนเคยเห็นในการ์ตูนนะตัวนี้แต่ผมไม่รู้จักว่าชื่ออะไร ทำไมผมไม่ว้าวเลยอ่ะ
You know, I'm not so keen on this one. I figure uh, you are, but you know what? I'm ready to go.
I think we can do better.
Parachute pants?
Yeah, um...
Does it, does everybody parachute now?
โอ้โห อุตส่าห์ เอ้ยมีอะไรอีกหน่อยหนึ่งวะเนี่ย ไม่มีละ อุตส่าห์แบบ ไม่ดูอ่ะมาแบบ เป็น <coughs> หลายวันอ่ะสองวันอ่ะแบบ เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูแต่ว่า พอดูเสร็จก็แบบเฉยๆมากเลยแบบทำไม คือแบบ คืออาจผมอาจจะไม่ใช่แฟนอะนะแล้วก็แบบไม่รู้นะลองลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า แฟนๆรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับแฟนๆ ดี ซี เนี่ยรู้สึกรู้สึกแบบว่าอยากดูไหมหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกเฉยๆมากตัว Batman ก็ดู ไม่ค่อยนะไม่มีค่อยมีอะไรอะเออแต่ถ้าเกิดผมเปรียบเทียบว่า Batman กับ Wonder Woman ที่ผมคิดว่า Wonder Woman เนี่ยจะดูแบบ น่าดูกว่าผมกลับชอบ Batman มากกว่า Batman น่ะมันมีอะไรให้น่าค้นหามากกว่าในในตัวอย่างแต่ใน Wonder Woman น่ะมัน ไม่รู้อ่ะมันยังดูไม่ ดึงดูดสักเท่าไหร่มันไม่เหมือนกับคือไม่รู้นะว่าแบบ แบบคือเปรียบเทียบกับตัวอย่างอื่นๆหรือหนังดังๆ เรื่องอื่นน่ะที่แบบหรือไม่ต้องดังก็ได้คือตัวอย่างผมดูแล้วผมว้าวกว่านี้แต่อันนี้ผมรู้สึกว่า ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะอะไรแบบเนี้ยอืม วันนี้ก็ ไปแค่นี้แล้วกันนะครับฝากไว้กันแค่นี้แล้วกันไงฝากกดละกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง Elephant Talk ของเรานะครับวันนี้แชมป์ไม่ได้มาเพราะว่าแชมป์ดูไปก่อนแล้วผมก็เลยมา รีแอค เดี่ยวเลยนะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ